สวัสดีครับพวก Vape Talk by Jack ครับ มาต่อกันกับ The Alchemistz นะครับ น้ำยาแบรนด์คนไทยอีกแล้วนะครับ ผมกดมา 3 กลิ่นนะ นี่กลิ่นที่ 2 นะครับผม อย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่า The Alchemistz เนี่ยนะครับ น่าจะหมายความว่านักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ซึ่งก็คิดว่าเขาคิดว่า คงคอนเซ็ปต์ประมาณว่าการผสมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เหมือนกับการเล่นแร่แปรธาตุนะครับปรุงนี่ไปนะ ตัวนี้เป็น VG Max นะครับ แล้วก็สีสันก็ค่อนข้างออกไปทางสีชานะครับ เท่าที่เห็นนะ 150 บาทครับ ปกติ 300 นะเขาลดราคาช่วงโปรโมชั่นนะ คราวที่แล้วผมสูบกลิ่น Gentleman ไปผมรู้สึกว่ากลิ่นเหมือน peanut butter หรือพวกแบบกลิ่นป๊อกกี้นะครับ คือบางทีผมสูบเสร็จแล้วนะหมายถึงว่าสูบแล้วแบบวางบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างมันติดจมูกอยู่นะครับ เหมือนเป็นกลิ่นหอมๆครีมๆวานิลาหน่อยๆนะ แต่ก็ มันมีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับ กลิ่นนี้ดีกว่า milk tea นะครับ ก็คือชานมนั่นเองนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขย่าอย่างเงี้ยนะครับ ไปหลายรอบแล้วนะครับ น้ำยาค่อนข้างหนืดนะ ก็ milk tea ราคาเหมือนเดิมนะครับ150 บาทช่วงลดราคานะครับ นิโคติน3นะที่ผมสั่งไปนะครับ ก็มาในรูปปกแบบนี้นะ ผมว่า ดมเลยดีกว่านะครับ กลิ่นชานะครับ เขาบอก milk tea ก็คือชานมถูกไหมครับ ตอนดมเนี่ยชามาก่อนเลย ผมเคยสูบน้ำยาที่เป็นชามาหลายตัวนะครับ ชากุหลาบชาแล้วแต่นะ ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกันคือกลิ่นชานะครับ คือตัวนี้นะ ชิมสักนิดนึงนะครับผม ชาครับผม แต่ยังไม่เจอนมนะ ลองมาจดดูกันดีกว่าครับสีน้ำโอ้ย สีน้ำยาค่อนข้าง เป็นแบบเย็นเหรอวะ ไม่น่าเย็นนะ VG Max เนี่ยมันจะซึมน้ำยาลงนิดช้านิดนึงนะครับ แต่ถามว่ามันเมื่อกี้ผมฟีดน้ำยาขึ้นมาใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีนะน้ำสำลีมันไม่ได้ไหม้นะ กับน้ำยาตัวที่แล้วนะ พอเป็นควันออกมานะครับเพื่อนๆ กลิ่นแม่งเป็นชานมเลยว่ะ กลิ่นชานมเลยนะ มันมีกลิ่นรสชาติที่ผมชิมเป็นรสชาติชาใช่ไหมครับ กลิ่นที่ออกมาเหมือนไอ้ เพื่อนๆเคยกินชานมที่มันแบบ ที่เขาโรยที่เขาราดไอ้คาราเมล ที่คาราเมลแบบข้างๆแก้วป่ะ เนี่ยกลิ่นแบบคาราเมลอย่างนั้นเลยนะกลิ่นคาราเมลน้ำตาลคาราเมลอย่างนั้นเลยนะที่กลิ่นที่ตามมาด้วยนะครับ ผม burn แค่นี้พอนะเพราะว่าสำลีผมก็ สางมาอย่างดีแล้วนะครับ มันจะเย็นเปล่าวะไม่น่าเย็นนะ ปกติถ้าเพื่อนๆดู channel ผมอยู่อะ อะตอมตัวนี้กับกล่องตัวนี้ผมจะใช้กับสายขนมสายยาสูบนะครับ แต่ก็เสียว่ามันจะเป็นแบบเย็นนะครับ แล้วไม่เป็นไรลองดูนะครับ การว่าถ้าขวดนี้เย็นนี่ผมต้องสั่งใหม่เลยนะเพราะผมได้แยกกันนะครับอะตอมสายขนมสายยาสูบกับสายผลไม้นะครับเย็นๆนะ มาครับเดี๋ยว เรามาสูบกันดีกว่านะครับ milk tea นะครับเพื่อน ครับตรงกลางนี่ความสวยงาม ไม่หวานนะครับ แต่เหมือนจะมีนะ ไปปลายอ่ะ เย็นนิดๆ ความหวานนะครับเต็ม10ผมขอให้2พอนะครับ2 ถึง 3นะแทบไม่รู้สึกนะครับแต่มีนะ ความเย็นนะครับ เย็นนะครับเพื่อนเต็ม10ผมขอให้2 ถึง 3พอนะครับเย็นน้อยมากนะครับ ยังไงดีอ่ะผมว่ามัน ไม่รู้สึกถึงความเป็นคือตอนชิมกับตอนดมอ่ะมีกลิ่นชาเว้ยแต่ไม่มีกลิ่นนมนะ ตอนสูบผมก็ไม่เจอกลิ่นนมนะ ไม่อ่ะ ผมว่าไม่อ่ะ มันเหมือนชา เปล่าๆนะครับชาที่เราใส่ เป็นชาที่ชงเปล่าๆที่ไม่มีนมอ่ะ เป็นชามะลิหรือชาพวกชาอู่หลงที่เราใส่น้ำตาลอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่มุกลงไปแค่นั้นเองนะ นึกภาพชาลิปตันไอทีครับเป็นชาที่ไม่มีนมนะครับ แล้วก็ เนี่ยมันเป็นโทนนั้นมากกว่ามันไม่มีกลิ่นนมรสชาตินมหรืออะไรที่เกี่ยวกับนมเลยคือซึ่งเขาเขียนว่า milk tea นะครับผมไม่รู้สึกถึงความเป็นชานมเลยนะครับถามเขาว่าชามาไหมมานะครับ มีกลิ่นชาอยู่นะมีกลิ่นของ ไอตัวครีมไอตัวกลิ่นน้ำตาลคาราเมลที่เขาโรยแก้วนะครับ มีนะ ไม่อะผมว่าเหมือนชามะลิมากกว่าว่ะ ถ้าคุณบอกว่าเป็น Jasmine Tea ผมว่าผมโอเคนะ Jasmine Tea อ่ะ สูบหลายครั้งมากนะ ความนุ่มคอนะครับเนียนคอถือว่าก็ปกติดีนะครับสำหรับ VG Max นะ ผมว่าผม อ่ะคะแนนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาพูดเรื่องความรู้สึกกันดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะครับความหวานได้3นะครับ2 ถึง 3นะครับความเย็นก็2 ถึง 3เหมือนกันนะครับ คะแนนความตรงปกนะครับผมขอพูดเลยแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รับเงินใครเข้ามานะผมซื้อมาสูบซื้อมาใช้แล้วก็มาแชร์เพื่อนฟังนะครับ ไอ้ milk tea เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งความตรงปกนะผมบอกว่าแม่งไม่ตรงปกเลยผมบอกเลย คือบอกชานมอ่ะ ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นรสชาตินมกลิ่นนม เลยนะครับแต่ความเป็นชาเนี่ยมีนะครับมีแน่ๆนะครับความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของน้ำตาลหวานๆที่มันมีมาในควันนะครับ รสชาติหวานมาผมรู้สึกว่าคะแนนความตรงปก ผมขอให้5พอนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกที่ผมคิดไว้อะนะครับเพื่อนๆเนาะ ความแทงคอก็ไม่มีนะครับเพราะมันนี่แค่3เองนะครับความแน่นความอิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาสุดแล้วเป็นน้ำยาเย็นนะไม่ใช่น้ำยาแบบที่ไม่เย็นนะครับเพื่อนๆเย็นอ่อนๆนะครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้กับตอนตัวนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะอยู่ในโหมดเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องคะแนนเรื่องความ overall โดย overall โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่า โอเคตามมาตรฐานแล้วมันได้นะครับแต่ว่าพอ ถ้าคุณเขียนว่าเป็น Jasmine Tea นะครับผมก็จะให้คะแนนเขา9 ถึง 10นะ8 ถึง 9นะครับถ้าคุณบอกว่าเป็น Jasmine Tea นะเป็น ชามะลินะซึ่งแม่งอันนั้นมันน่าจะตรงกับคำว่า กับน้ำยาขวดนี้มากกว่านะครับ ผมรู้สึกว่า มีชาอีกอันหนึ่งอะ ของยี่ห้อเล็กซ์มั้งครับที่มันกลิ่นชาอู่หลงผมว่ามันคล้ายๆอันนั้นซะมากกว่านะครับเพื่อนๆไอ้ยี่ห้อเล็กซ์อะที่มันเป็น pod แบบว่าน้ำยาสำเร็จรูปนะครับกลิ่นชาอู่หลงผมว่าใกล้เคียงกันมากกว่า นะครับมากกว่าความเป็น milk tea นะ ตัวนี้ overall โดยรวมผมขอให้5แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงปกอะแล้วก็ ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่คิดว่าถ้าหวานกว่านี้ ผมให้คะแนนเพิ่ม อันนี้หวานเนาะคือน้ำยายี่ห้อนี้ผมไม่ทราบว่าเขา เน้นความหวานน้อยหรือเปล่าใครเป็นเบาหวานหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> เนาะเขาหวานมาตลอดเลยอะแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบหวานนะครับเพื่อนๆผมว่าโอเค แบรนด์นี้ซื้อไว้นะครับ เนาะ ก็ ประมาณนี้กันนะผมลุ้นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมซื้อมานะครับกลิ่น Red Apple นะเดี๋ยวผมจะรีวิวเพื่อนๆดูนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันก็น่าจะโทนเดียวกันแล้ววะ เนาะ นะครับก็คะแนนอยู่ประมาณนี้กันนะขออภัยท่านเจ้าของผู้ผลิตด้วยนะครับ ก็ถ้ารับฟังคอมเมนต์ผมแล้วก็อาจไปเพิ่มความหวานสักนิดนึงนะถ้ากลิ่นเนี่ยผมว่ามันก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเพิ่มความหวานนิดนึงผมว่ามันน่าจะรู้สึกถึงความเป็นชา มากขึ้นนะครับแล้วเปลี่ยนเป็น Jasmine Tea ผมว่าน่าจะเข้ากว่านะครับ โอเควันนี้ไม่มีอะไรพูดมากนะผมก็รู้สึก แป้วๆนิดนึงนะครับเพราะสูตรรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับที่เราจินตนาการไว้นะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากไลค์กดแชร์ Subscribe มีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับใช้คำที่สุภาพด้วยนะครับเพราะเป็นที่สาธารณะนะครับ นี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ